ไปกันที่สนาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงครับเกมไฮไลท์ของสงขลาในเสื้อสีแดงครับพบกับระนอง2ทีมที่แพ้พัทลุงมาครับใครชนะเกมนี้เข้ารอบเลยสงขลาแพ้จุดโทษเลยนะครับขณะที่ระนองแพ้0-2ดูให้ฟรีคิกของเกรียงไกรสมทองครับ ฉลับกองหลัง สงขลาแล้วก็เป็นทัศนชาหมัดเหมที่ super save ได้นะครับนี่ได้กองหลังตัวเก่งมาแล้วเกมดีขึ้นเยอะครับ อย่างพุ่งปัดได้ทัศนชาแล้วจังหวะนี้ครับเกือบทำเข้าประตูตัวเองครับ ในครึ่งเวลาหลังของระนองนี่ครับบอลหลุดไปหมดแล้วเจ้าตัวโอ้โหบอลมาตกที่เท้าเลยนะครับ ยังดีที่สมพรหมัดหนำนี่ตามตะครุบไปได้แล้วดูจังหวะที่สมพรสาดยาวมาครับ ถึงก่อนนะครับสำหรับณัฐพลตางามแล้วสุดท้ายครับนี่ครับอดีตนักเตะทีมชาติไทยประทุมชูทอง หาตำแหน่งตัวเองเจอแล้วครับขยับขึ้นมาเล่นกองหน้านี่ครับ ยืนหล่อๆ1-0ในนาทีที่7ในนาทีที่77ครับ ดูจังหวะสปีดไปกองหลังของสงขลานี่ ช้าหมดแล้ว บอลมาติดขาหลังของ ประทุมชูทองก่อนเจ้าตัวจะดีดเข้าไปนะครับแล้วดูประทุมอีกทีหนึ่งครับ2-0ครับแทบเลิกแล้วครับนาทีที่86โอ้โหจังหวะโหม่งเข้ามาแล้วเปิดของ สถาพรนินบุตรนี่มันลงตัวมากครับ ดูกันอีกครั้งครับ ดูประทุมเสาแรกแล้วก็โดดเทคไม่มีใครเทคด้วยเลยนะครับ จบเกมครับ ระนองเอาชนะสงขลาได้2-0นะครับเก็บ3คะแนนเข้ารอบต่อไปพร้อมพัทลุงได้สำเร็จครับ
ก็รู้สึกพอใจนะ เราใช้เด็กเล่น แต่เด็กบางส่วนติดภารกิจจริงๆนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีเด็กบางส่วนที่จะต้องชิงชนะเลิศที่สงขลา นะครับ นี่แบ่งมาแค่บางส่วน มันเป็นการ mix กัน เพิ่งจะเริ่ม mix กันครับ ไม่เป็นไร รูปเกมถือว่าโอเค แต่ว่าด้วยความเก๋าเกมความชำนาญเกมอะไรต่างๆของทีมระนองอ่ะก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นรอง
ครับก็สำหรับการเล่นในนามจังหวัดก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่า เป็นตัวแทนของจังหวัดด้วยแล้วทำให้ทีมสามารถเข้ารอบได้แล้วก็คือต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่ช่วยกันไม่ว่าผู้เล่นหรือว่าสตาฟหรือว่าโค้ชทุกคนที่ว่าช่วยกันวันนี้ผมว่าคือฟุตบอลคือวันนี้เราต้องการชนะเพื่อจะเข้ารอบต่อไปแล้วก็คือน้องๆทุกคนก็คือมาจากเยาวชนแล้วก็มันจะสร้างแรงผลักดันแรงจูงใจให้เด็กๆในจังหวัดใน14จังหวัดภาคใต้ หันมาเล่นกีฬาด้วยแล้วก็คือ มันเป็นการสร้างสีสันด้วยเพราะว่าคือ ทุกคนมาอาจจะติดทีมชาติมาหรือว่าเล่นสโมสรใหญ่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆได้ทุกคนก็รู้สึกดีใจครับ